ถ่ายแบบนี้แหละเอา ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฟาร์ม คุณแฉมครับ <laughs> สวัสดีครับคุณแฉมนี่ผ่องศรี เปลี่ยนนามสกุลยัง
ยัง
คุณจิตตาเขาเปลี่ยนแล้วนะ
อ้าวก็ ขอยาแล้วฉันไม่ได้ยานี่หว่ามันตาย
<laughs> มันตาย คุณผ่องศรีครับวันนี้มาด้วยเรื่องอะไรเนี่ยให้ทำอะไร ฮะ
ฉีดหลังคลอดกับถ่ายพยาธิ
ฉีดหลังคลอดกับถ่ายพยาธิเดี๋ยวพาไปชมหน่อยครับพาไปชมหน่อยครับคลอดใหม่นะครับ วัวคลอดใหม่ อะไรนะ วัวหลังคลอดหรือวัวก่อนคลอดกันเนี่ย
ก่อนจะคลอด
เอาเมื่อกี้บอกว่าหลังคลอด เอามันย้อนแสงอันนี้เอา
นี่
ตัวไหน อ๋อฉีดบำรุงก่อนคลอดครับเขาต้องการให้รกออกง่ายๆครับ
ไม่ต้องให้ถ่ายพยาธิเลย
บำรุงก่อนคลอด แล้วก็ถ่ายพยาธิกี่ตัว
นุ่นตัวนึง
แล้วไม่เห็นหน้าเลยเจ้าของฟาร์ม
ต้องเห็นหน้าเจ้าของไม่ไหว
โอ้เห็นแต่หุ่นวะหุ่นดีวะเนี่ยเจ้าของฟาร์มที่หุ่นดีที่สุดในอาณาบริเวณนี้เลยเนี่ย
เห็นหน้าเดี๋ยวรับไม่ได้
เขาเล่นโยคะทุกเย็นเลยครับคุณผ่องศรีเนี่ยครับ
นั่นแหละนั่นแหละเรียงไปเลย
กี่ตัว ถ่ายพยาธิทั้งหมด ผมจะมียาพอไหม
ตัวพอดี
ฮะ
10 ตัว
10 ตัวเหรอ เดี๋ยวนะเอายาพอบอกดูแต่ว่าเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเอาตัวนี้ก่อนนะครับบำรุงก่อนคลอดนะครับตัวนี้ครับจะคลอดเมื่อไหร่
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันนมมัน
ท้องแก่แล้ว
นมมันลงแล้ว
ท้องแก่เอาโอ้ย อันนี้รีดนมยังไม่เสร็จด้วยเหรอ โอ้ยยังรีดนมทำไมผอมแค่นั้นเนี่ย
ก็มัน
ฮะ
คลอดยังเพิ่งคลอดเพิ่งจะออกเพิ่งจะรีดนม
โอ้โหผอมยังเลย
ว่าจะให้หมอมาให้กรดอะมิโนก็
ได้โอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะ เอาตัวนี้ก่อนก่อนคลอดก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่าด้วยเรื่องถ่ายพยาธิ อ่ะฉีดบำรุงก่อนคลอดก่อน บำรุงก่อนคลอดก่อน เขาก็จะให้โรคออกง่ายๆก็จะเน้นพวก ADE ซิลิเนียม ไปด้วยแล้วกันนะ โอเคเตรียมยากัน มาฉีด บำรุงก่อนคลอดแล้วกัน จะคลอดเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าสาวอ่ะ สาวโอ้โห
นิ่งๆ
ฉีดได้ไหมเนี่ย
นิ่งเลย
แล้วได้ตูดบวมมาเนี่ย ตูดบวมหมดแล้ว
เอาแสดงว่าโดนปิด
โดนถือโดนฉีดฮะ
ไอ้ไม่ฉีดนะ
พวกนี้ตูดบวมอยู่เนี่ยตูดแข็ง ไม่เคยป่วยเหรอ
ไม่ มีแต่หมอฉีดถ่ายพยาธิอยู่
โอ้ยพวกยังไม่เสร็จเลยพวกโทรมาก่อน พวกโทรมาก็เลย ยังไม่เสร็จแล้วเอาฉีดคอแล้วเข็มตูดบวมหมดแล้ว
อะไรวะ วัวไม่เคยฉีดยา
นี่เหรอ ทุกคนโทรมาครับ เลยอันนี้ไปเลย บันทึกภาพใหม่
เห็นไหม
เสร็จแล้วปล่อยได้ตอนนี้ทีนี้ก็เอาเรื่องถ่ายพยาธิ ใคร TikTok มาวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวถ่ายพยาธิวัวก่อนเอา อันนี้ท้องมาเนี่ย ไม่ท้องนะครับ
เลย
ปึ๊บเสร็จแล้วครับ จบแล้วฟาร์มคุณแฉมผ่องศรี เพียนใหม่ยังไม่เปลี่ยนนามสกุล จะเปลี่ยนนามสกุลไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่ใช่นามตัวเองไม่ใช่นามสกุลตัวเองใช่เหรอ
เปลี่ยนทำไม ไม่ใช่
เอา
คือสามี
นามสกุลสามีแล้วสามีไปไหนอะ
มันตาย
มันตายเลย โอ้โห ชัดเจนมากครับสามีตายเลยครับแสดงว่าเป็นสาวโสดทีนี้
สุด
สาวโสดนะครับเนี่ยคุณผ่องศรีเพียรใหม่สาวโสด
ไม่ตายธรรมดาคือมันตายไปเลย
มันตายเลย สาวโสดประจำหมู่บ้านรางตะบูนครับ เขาเรียกอะไรดูแลสุขภาพดีที่สุดในบรรดา เจ้าของวัวนม ทั้งหลายแหล่ครับ เล่นโยคะทุกเย็น ถึง เที่ยงคืน ออนไม่หลับไม่นอนถึงตีหนึ่ง แล้วตอนเช้ามาก็ตื่นขึ้นมารีดนมไม่ทัน
เอาจริง
อย่างนั้นหรือเปล่าแฟนคลับเขาเยอะนะครับคุณ ผ่องศรีเนี่ยแฟนคลับเขาโคตรเยอะเลยครับ
หนุ่มเยอะ
หนุ่มๆเยอะว่างั้นเถอะอย่างนี้ธรรมดาสาวโสดเขาเป็นอย่างนี้นะครับ คิดดู เอาโอเค
สวยเลือกได้ค่ะ
สวยเลือกได้ไม่ยอมเปิดหน้าให้ดูนี่แหละ ฮะเปิดหน้าสิเปิดหน้าหน่อย
เปิดก็ได้เดี๋ยวทำใจไม่ได้
ทำไม ทำใจไม่ได้โอ้ หน้ากำลังเป็นผดผื่น
หน้ากับตัวมันคนละเรื่องเลยอ่ะ
โอเควันนี้ครับ ฟาร์มคุณผ่องศรีเพียรใหม่สาวโสดประจำตำบลนี้แหละ
เราสวยและรวยมาก
ครับสวยเลยมากโอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ